สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox EP ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เราน่าโหเรามีตังค์อยู่ 900,000 เฮ้ย 90,000 ดิทุกคนเราเดืออะไรเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันต่อเลยดีกว่าโหใหญ่มาก คืออะไรวะสร้างที่นั่งก่อน แต่ไม่รู้แหละทุกคนแต่มันใหญ่มากอะ เราขอไปสร้างไอ้พวกตรงนี้ อันนี้คือสะพานสร้างมาก่อน แล้วก็ร่วงอีกแล้วนะทุกคนมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วอะตั้งแต่ EP ที่แล้วนะ ต่อไปก็คบเพลิง torch แล้วต่อไปก็จะไปสร้างฝั่งนู้นกันดีกว่าทุกคน ทุกคนเห็นขยะนั่นไหม มันช่างรกหูรกตาจริงๆเลยเก็บมาก่อน ตอนนี้ตังก็เหลือ 70,000 อย่างรวดเร็วนะทุกคนไดโนเสาร์คอยาว ตรงนี้ก็เก็บขยะอีกแล้ว อุ้ยตรงนี้กรงน่าจะเป็นกรงไดโนเสาร์อะไรสักที่หนึ่งอุ้ยทุกคนเห็นโอ้เงาอะไรก็ไม่รู้ทุกคนใหญ่มากตังพอหรือเปล่าไม่รู้แหละอุ้ย 28,000 น่าจะโอ้โหภูเขาไฟ โคตรใหญ่เลย เท่ว่ะ เดี๋ยวเราขอลองปีนขึ้นไปข้างบนดูว่าข้างบนเป็นไงโอ้มีลาวาด้วยทุกคน แค่นี้นะ แค่นี้จริงดิ โอ้โห อะไรวะช่างมันเถอะแต่ก็สวยดี มันช่างสวยมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราขอลองสร้างกรงนี้ต่อเลยดีกว่าทุกคน น่าจะเป็นกรงของสัตว์กินเนื้อบ้างอะ สไปโนซอรัส เดี๋ยวสร้างดินกันก่อน แล้วตอนนี้เราตังเยอะทุกคนไม่ต้องห่วงว่าแบบเรา จะต้องตัดคลิปอีก <laughs> เอ้ยตรงนั้นโอเค คืออะไรอะ flower เดี๋ยวนะ สไปโนซอรัสนี่เหมาะกับดอกไม้ใช่ไหม โคตรน่ารักเลย โอเค bamboo ไผ่ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ไข่ อู้ไข่ด้วย มีไข่ แล้วก็สร้างบ่อน้ำให้ด้วย นี่ไงล่ะ ไหนวะ ตรงไหน ตรงไหนอีกวะ หาไม่เจอ อ๋อ อยู่นั่น <laughs> ตาบอดจริงเลยเรานี่ โอเค แล้วก็สร้างก้อนหิน ไหนอีก ไหน มองไม่เห็น ไหนวะ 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 หาไม่เจอวะ อ๋อ อยู่ข้างนอกแล้ว <laughs> เด๋อมาก โอเคทุกคน เดี๋ยวเรารออีกสักพักมา โอ้ย รออีกสักพักเลยแหละทุกคน เพราะว่ามันน่าจะต้องรออีกสักพักถึงจะได้น้องไดโนเสาร์มานะ กระโดดเข้าไปสิ เออ อ่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> มัน อ๋อ โอเค ติด โอเค ขึ้นมาได้แล้วทุกคน นี่เป็นไงล่ะ หล่อเท่ครับ นี่ก็จะเป็นแบบมุมกว้างของสวนสนุกเรานะทุกคน ก็คือแบบใหญ่มาก นี่ดูดิทุกคนดู ใหญ่จริงนะทุกคน คือแบบ อ๋อ เงินมาแล้ว สวยสวย น้องสไปโนซอรัส มาเลยจ้า ไหนดู โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ดูดิทุกคน ใหญ่มาก โป้มทับหัว โอ้ สวย อู้ สวยมากทุกคนดูดิ ดู detail เขาแบบ ดูดีอะ คือดูดีเลยอะ แถมน่าจะเป็นตัวเมียทุกคน เพราะว่าอยู่กับไข่ เดี๋ยวเราเอาอาหารให้นางก่อน โอเค โอเคเลยทุกคน เดี๋ยวเราขอสร้างตรงนั้นก่อนทุกคน มันคืออะไรไม่รู้อะ แต่ต้องสร้างไว้ก่อน มันคือก้อนหิน <laughs> มันคือก้อนหิน เพื่ออะไรวะ แต่ราคาแพงอยู่นะทุกคน เป็นก้อนหินที่แบบโคตรแพงอะ ก็คือแบบแมปนี้เล่นไม่ได้เยอะมากนะทุกคน ไม่งั้นมันจะแหลกแน่นอน เพราะว่าแต่ละคนก็แบบขยันสร้างไงทุกคน เดี๋ยวเราสร้างต้นไม้ แล้วก็อันนี้ด้วย อะไรไม่รู้ ฮอทดอก ฮอทดอกเนี่ยนะ แล้วก็ต้นปาล์มกับก้อนหิน เอ้า ซื้อไม่ได้ตังค์หมด เห็นไหมทุกคน เราใช้ตังค์แบบสิ้นเปลืองมากๆเลย คือแบบแป๊บๆหมดอีกแล้วอะทุกคน โอเค ทุกคนเราก็กลับมาแล้วกับเงิน 300,000 โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหาของสร้างกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราขอเดิน อุ้ยเราชอบไฟเอฟเฟกต์มากเลยอะ เอฟเฟกต์ไฟคือสวยมากอะ ดูดิ โคตรเท่อะ แล้วมันควรจะสว่างกว่านี้ไหมอะเช้าเลย พูดปุ๊บเช้าปั๊บ บอกว่าสว่างกว่านี้ไหมก็เช้าเลยทุกคนคือดี <laughs> คือดี อ่ะเดี๋ยวเราเก็บขยะ แล้วก็สร้างตรงนี้ด้วย แล้วก็สร้างตรงนี้ร้านไอศครีม แล้วก็ต่อไปเราจะสร้างกรงของไดโนเสาร์ตัวใหม่นะทุกคน แล้วก็ซื้อหญ้าให้มัน ซื้อดอกไม้ ซื้อเห็ด ซื้อหญ้าอีกแล้ว แล้วก็ซื้อก้อนหิน แล้วก็เดี๋ยวเราไหนน้ำมันวะ ซื้อต้นไม้ แล้วก็น่าจะเป็นไข่ ใช่ไข่ทุกคนไข่ มันคือไข่ไดโนเสาร์อะนะ น้ำโอเค แล้วก็ซื้อที่นั่ง ใครเขาจะมานั่งตรงนี้ถามจริง ซื้อต้นไม้ เดี๋ยวทุกคนดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่กันตัวนี้ ตัวอะไรไม่รู้ ซื้อไปเลย ไหนดูซิตัวอะไร เราขอซื้อนี้ก่อน ตัวอะไรเอ่ย ตัว โอ๊ย ตัวนี้เรารู้จักทุกคน แต่เราจำชื่อมันไม่ได้แล้วอะ เราขอเรียกตัวนี้ว่าไอ้หงอนละกันนะ โอเค ไอ้หงอนเกิด โอ้โห สวยนะทุกคน สีสวยมากเลย ไอ้หงอน ไอ้หงอนสวยมากอะ ดูดิทุกคนสวยนะ ดูดิ แล้วหงอนสีอะไร สีฟ้า <laughs> สีโคตรแบบโคตรเลยอะ เราขอซื้อของอีก นี่ร้านขายอะไรไม่รู้ ซื้อไปหมด ซื้อ อู้สวย คือมันน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง สเตโกซอรัสอยู่ข้างหลัง อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอรอสักพักนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันใหม่แล้ว โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมากับเงิน 900,000 กันเหมือนเดิมแล้ว เราขอเก็บขี้ก่อน แล้วก็สระว่ายน้ำตรงนี้ด้วย ต่อไปเราก็จะไปสร้างอย่างอื่นต่อแล้วทุกคน โอเคเราสร้างนี้ก่อน แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ ชิงช้าสวรรค์ สวยเนี่ย โอเคก้อนหินอีกแล้ว กอง เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันจะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่ เดี๋ยวเราขอสร้างก้อนหินยักษ์ตรงนี้ก่อน นี่ก้อนหินยักษ์ แล้วก็สร้างนี้ทุกคน water อุ้ยตัวนี้อาจจะเป็นสัตว์น้ำหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าจะเป็นสัตว์น้ำหรือเปล่าทุกคน เพราะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เป็นหญ้าทุกคน หรือว่าจะเป็นบัวเฮอีก อาจจะเป็นตัวสัตว์น้ำอะไรสักอย่างใครส่งอะไรมาอ๋อช่างมันเถอะ มันคือ YouTube อะทุกคนมัน ตัวอะไรอะ คือตัวอะไรไม่รู้คน เดี๋ยวเราขอดูก่อน ฟังเสียงสักทีเอามาแล้ว เดี๋ยวนะ ตรงนี้เลยเหรอ เอาจริงดิ ไอ้บ้า อู้ เดี๋ยวไอ้ลูกตุ้มมันอยู่ในน้ำเหรอทุกคน เอาจริงดิ เอาติด <laughs> ติดเฉย ไปไม่ได้ สงสารนะ ไปไม่ได้ <laughs> โอ้เดี๋ยวเราซื้อตรงนี้ต่อ แล้วก็ที่นั่ง ที่นั่งด้วย ว้าว เท่จังเลย ต่อไปเราก็จะมาซื้อกรงต่อไปนะคะ ทีเล็กทุกคน ในที่สุดทีเล็กเราก็มาสักที คือมันจะท้ายโคตรนานอะทุกคนกว่าเราจะได้ทีเล็กอะ ซึ่งแบบ ก็โอเค กว่าจะได้ทีเล็กอะเศร้าเหลือเกิน <laughs> โอเค ซื้อไปก่อน ซื้อไปก่อน ตอนนี้ตังค์เยอะทุกคนไม่ต้องห่วง เฮ้ย ตรงนั้นอะไรไม่รู้ ซื้อก่อน ต้องซื้อก่อนต้นไม้ ซื้อบอลลูน แล้วก็เดี๋ยวดูให้ถ้วนก่อนทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซื้อทีเล็กกัน ตรงนี้คืออะไร เราไม่ได้สร้างมานานแล้วอะ โรงอาหารเหรอ เล็กแค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวนะทุกคน สวนสนุกเราใหญ่มาก ทำไมมีคนมาแค่20คน <laughs> รู้สึกเศร้าจัง <laughs> โอเคทุกคนให้อาหารมัน โอเค ต่อไปเราก็จะมาเริ่มสร้างแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราขอสร้างข้างหลังก่อน คืออะไรไม่รู้อะ คืออะไรอะ ภูเขาเหรอ เมลเทน โอ้ ใหญ่มาก เฮ้ย เจออีกอัน เมลเทนอีกแล้ว น่าจะใหญ่กว่าเดิม จริงด้วย โอ้ ใหญ่มาก อยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่นั่น <laughs> ตาบอดอีกแล้ว ทำไมเราตาบอดบ่อยขนาดนี้วะ ทีเล็กจ๋า มาเลยจ้า เจอมานานมันจะน่ากลัวขนาดไหนวะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าทีเล็กจะหน้าตาบ้องแบวหรือเปล่า ซื้อให้ ว้าว พร้อมนะทุกคน 3 2 1 3 2 1 โอ้ มาเลยจ้ะ โอ้ ตัวใหญ่มาก ก็คือใหญ่มากแน่ๆ เดี๋ยวเราขอกระโดดเข้าไปข้างในก่อนนะทุกคน อึ๊บ อึ๊บ กระโดดเข้าไสิวะโอ้เมื่อกี้เดินทะลุมาเลยเหรออุ้ยสวยโอ้ยแบบน่าเกรงขามมากอะ คือแบบโคตรน่ากลัวรีบออกก่อนดีกว่าทุกคน โคตรน่ากลัว เดี๋ยวเราขอซื้อก้อนหินเพิ่มมา มันจะให้เราซื้อที่นั่งอะไรเยอะแยะไม่เห็นมีใครมานั่งเลยจริงป่ะ เดี๋ยวโอ้ ตัวนี้มันเดินไปเดินมาได้แล้วเหรอ <laughs> เรานี่ขำจริงๆเลยตั้งแต่มันอยู่ในน้ำแล้วนะ เดี๋ยวเราขอเจออีกอันหนึ่งแล้ว ที่นั่งอีกแล้ว เราหมดตังค์กับการสร้างที่นั่งไปเยอะมากเลยนะเอาจริงเนี่ยที่นั่งอีกแล้วอะไรวะโอ้ยเหนื่อยใจจริงๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปในโซนน้ำแข็งกันก่อนทุกคน มีที่นั่งอีกแล้วมีที่นั่งอีกแล้ว โอเค เราอยากรู้เหมือนกันว่าข้างในนี้จะมีตัวอะไรอีกหรือเปล่าเพราะว่ามีหลายกรงเหลือเกินนะทุกคนอันนี้ก็จะน่าจะเป็นอีกกรงหนึ่ง จริงด้วย เราสร้างหิมะสร้างต้นไม้หิมะแล้วก็อันนี้มันเป็นคืออะไรอะไม่รู้อะทุกคนช่างมันเถอะแล้วก็หินอีกแล้ว แล้วก็เนินเขาอ่ะเดี๋ยว คืออะไรอะ ออกไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ยติดอยู่ข้างในนี้เฉย อ่ะกดเทโอ้โหแล้วก็เทมาสักไกลแบบไกลโคตรๆอะทุกคนเข้าใจว่าโอ้โหนี่เราสร้างแบบใหญ่มากเลยนะ เรามาไกลขนาดนี้เลยเหรอเอาจริงบ้าทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนั้นเลย ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนกว่าจะเดินมาถึงโคตรนานอะโอเคเดี๋ยวเราซื้อต้นไม้ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปสร้างข้างในกันต่อเลยทุกคนเพราะตอนนี้เรามีตังค์อยู่400,000แล้วคือแบบเยอะมากเลยนะทุกคนนะ แต่เราก็ยังไม่พอใจนะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนเรามีตังค์กันนะทุกคนเราอยากได้เยอะกว่านี้ ทุกคนเราก็กลับมาแล้วนะทุกคนเราก็มีตังค์แบบไม่ได้เยอะกว่าเดิมอะไรนักหนานะทุกคนเดี๋ยวเรา ขอ ซื้อต่อเลยทุกคน หลังจากเมื่อกี้ที่เราติดอยู่ในก้อนหินบ้านนั้นโอเคทุกคนเดี๋ยวเราสร้างต่อกันเลยดีกว่านี่เป็นไงล่ะเท่จัด แล้วก็สร้างนี้ต่อแล้วก็มาสร้างฝั่งนี้ต่อเลยนะทุกคน นี่ โอเคเมื่อกี้เราไม่เห็นปุ่มให้มันขึ้นไดโนเสาร์มาเลยนะทุกคน หรือว่ามันไม่มีอีกแล้วอะ มันให้เติมไอ้บ้าเอ้ยมันให้เติมทุกคนไอ้บ้า คือแบบทำไมต้องให้เราเติมด้วยเราไม่เข้าใจเลยคือเราไม่อยากเติมอะครับ ทุกคนไม่เป็นไร อย่างน้อยเราเดี๋ยวเราขอกดอันนี้ดูก่อนทุกคนว่ามันจะให้เราไปสร้างตรงไหนต่อ โอ้ไกลเลยนะเนี่ยทุกคนมันน่าจะมีแบบเป็นรถกอล์ฟป้าแบบให้จะไม่ต้องเดินอ่ะมันขี้เกียจเดินอ่ะทุกคนเข้าใจปะคือมันเดินจากอีกหน้าอีกแบบคือแบบมันไกลมากทุกคนเดี๋ยวเราขอไปสร้างตรงนู้นกันต่อทุกคนนะ ตรงนี้มันน่าจะเป็น เดี๋ยวนะสวนสนุกเราไม่มีห้องน้ำอ้าวพูดถึงห้องน้ำก็เจอห้องน้ำเลยทุกคน <laughs> คือแบบสวนสนุกเราไม่มีห้องน้ำมานานมากแล้วอะ สร้าง สร้าง แล้วก็สร้างนี้ด้วย ทุกคนตอนนี้สวนสนุกเราก็เสร็จทุกอย่างแล้วทุกคน My Tycoon is complete แล้วนะทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์สวนสนุกกันนั่นเอ้ยไม่ใช่สวนสนุก <laughs> สวนสัตว์ทุกคนสวนเอ้ยไม่ใช่สิมันต้องเรียกว่าไงทุกคนสวนไดโนเสาร์เนี่ยเหรอทุกคนตอนนี้เราก็เดินเข้ามาทุกคนนะเราจะพาชมตั้งแต่ไดโนเสาร์ตัวแรกยันตัวสุดท้ายเลยนี่ก็จะเป็นตัวแรกนะทุกคนนะน้องแรปเตอร์ของเรานั่นเองตัวที่2ก็แรปเตอร์เหมือนกันทุกคนแต่คนละสายพันธุ์นะ ตัวต่อมาก็เป็นตัวที่มันมีพิษอะทุกคนที่มันสามารถแผ่แผงคอได้ตัวที่4ก็จะเป็นไซเซราทอปนั่นเอง ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนต่อไปก็เป็นคอยาวทุกคน แพ็กซิโอซอรัสหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าเกิดผิดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่ามันชื่ออะไรกันแน่ไอตัวคอยาวเมื่อกี้อันนี้ก็จะเป็นสเตโกซอรัสนะทุกคนต่อไปก็จะเป็นตัวเฮ่ของพี่ตัวเฮ่ของเรานั่นเอง <laughs> น่าอนาถกับชื่อนายจริงๆเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า ต่อไปก็เดินข้ามสะพานไปทุกคน ข้างล่างนี่คืออะไร ต่อมาก็จะเป็นน้องหงอนของเรา <laughs> เรียกน้องหงอน แย่อะต่อไปก็จะเป็นทีเล็กนะทุกคนน้องทีเล็กทีเล็กอุ้ยทำไมท่าเดินมาแบบโยแรปโยเอาใส่ย่อย่อย่ออะไรเงี้ยต่อมาก็จะเป็น <laughs> เอาจริงดิ <laughs> เอาเอ้ยแล้วจะลงยังไงล่ะเพื่อนลงได้เฉย <laughs> แต่ออกไม่ได้ใช่ไหมโอเคยังดี เหนื่อยใจต่อไอตัวเมื่อกี้ก็คือน้องลูกตุ้มนะทุกคนเหมือนว่าน้องจะแบบอยากออกไปแล้วเหรอนะต่อไปเลยเราตรงนี้ก็จะเป็น spider เอ้ยไม่ใช่ spider ไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะทุกคนสไปโนซอรัสสไปโดซอรัสนะทุกคนต่อไปก็จะเข้าสู่โซนน้ำแข็งมันนั่งไม่ได้นี่หว่าลืม <laughs> มันนั่งไม่ได้ลืมทุกคนลืม ต่อไปก็จะเป็นตัวไบรซันนะทุกคนเป็นควายไบรซันตัวใหญ่มากเลยทุกคนในต่างประเทศอะ ตอนนี้ทุกคนสวนสนุกเราก็เสร็จทุกอย่างแล้ว ทุกคนซึ่งมันใหญ่มากมันใหญ่แบบใหญ่มากๆแล้วทุกคนเราก็ลืมรีวิวภูเขาไฟอันใหญ่นี่เลย นี่ทุกคนมันคือมันใหญ่มากแบบใหญ่โคตรๆอะ ไม่เคยคิดว่าเราจะสร้างไทคูนที่ใหญ่ขนาดนี้ได้